สวัสดีครับท่านที่เกิดปีวอก ข้อควรระวัง ประจำเดือนมกราคม 2569 คนเกิดปีวอกครับ วอกก็คือลิงเนี่ยนะแปล บางคนบางท่านอาจจะเพิ่ง เติบโตมาศึกษาเรียนรู้ ไอ้เรื่องดูหมอดูดวง ตำรา 12 นักษัตร เรามาดูกันว่าเดือนมกราคม 2569 เนี่ย ชาติกำเนิดเกิดเป็นลิงเนี่ย จะต้องระมัดระวังอะไรจะเกิดอะไรขึ้นในดวงชะตา อย่าใจร้อนนะวอก ใครที่เป็น FC ของลุงนะติดตามกันมาเนี่ย ลุงก็จะเตือนไว้ ในเดือนมกราคม ชาวลิงนะอย่าจะยกไพ่ยกพลไปถล่มใครเขานะใจเย็นๆ <laughs> หากินไป ตามนิสัยของท่านนะ ถ้าท่านใจร้อนนั่นก็อาจจะเดือดร้อนตาม ใจเย็นๆ ตั้งแต่ต้นเดือนยันกลางเดือนถึงปลายเดือน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ในที่ทำงานทำมาหากิน หากินของเราไปนะครับไม่ต้องไปสนใจใครเขาใครเขาจะว่าอะไรเราก็ช่างมัน อย่าไปมีเรื่องมีปัญหากับลูกน้องเหล่าทาสบริวารลูกค้า นะวอกนะ ในเดือนนี้ท่านอาจจะต้องคิดหาเงินหาเงิน เรียกว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตละกัน ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ สนับสนุน โครงการ ธุรกิจกิจการของท่าน ใจเย็นๆสบายใจได้ครับวอก แต่ปัญหามันเกิดอยู่ที่ว่าถ้าใครมีลูกน้องใครเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วมีลูกน้อง นะครับ ระวังหน่อย อาจจะมีเหตุมีเรื่อง มีปัญหาบานปลายโอ้โหลมแรง โอ้โหลม โอ้โห โอ้โหปิด หมาก็เห่า วอกนะครับนะ เดือนนี้การเงินเนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องมีเหตุต้องตัดสินใจทำเรื่องการเงินที่จะต้องใช้จ่าย นะครับนะอาจจะเกิดเรื่องขึ้น และไอ้ตัวสำคัญเลยเรื่องที่จะเกิดครับ พวกบริวาร นะครับวอกนะครับหากแม้ว่าคุณ ค้าขาย คุณทำมาหากินอะไรเนี่ย ลุงขอเตือนเลยนะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง มันจะมีเรื่องแล้วเป็นวิบากกรรมแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเลยนะ กับไอ้พวกไพร่พลลูกน้องบริวารลูกค้า นะลูกศิษย์ลูกหา ระวังนะเราเป็นครูบาอาจารย์ เราไป บางทีเราไม่ได้ไปมีเรื่องกับมันหรอก ระวังไอ้ลูกน้องหรือว่าไอ้เพื่อนร่วมงานอายุน้อย หากแม้เราทำอะไรไม่ดี นะ เขาจับผิดจับถูกเราอยู่นะเราจะซวยเอา เพราะฉะนั้น อย่าไว้ใจ นะครับอย่าไว้ใจพวก เพื่อนร่วมงานพวกยศตำแหน่งฐานะอะไรที่เขาน้อยกว่าเรา เราจะค้าจะขายอะไรอย่าไปคดไปโกงเขา ลูกค้ามันจับผิดเราได้ ความซวยมันจะมาเกิดขึ้นกับเราแหละเสียเงินเสียทองขึ้นลงขึ้นศาลถูกตัดสินถูกเปรียบเทียบปรับ <laughs> ระวังนะครับ ถูกเปรียบเทียบปรับนะเสียงานเสียเงิน คนเกิดปีวอก เรื่องความรักคุณต้องระวังให้มาก คุณมีโอกาสนะ คุณอย่าไปพลาดท่าเสียทีพวกเด็กๆนะ ระวังนะ บอกนะครับ ลุงขอเตือนนะ เดือนนี้คุณอาจจะพบรักอ่ะ พบรักดีมีสุขอาจจะเนี่ยมกราเนี่ยบางคนอาจจะแต่งงานกันก็ได้ มีคู่ครองที่ดีพบรักที่ดีเลย แต่บางคู่ <laughs> ความรักลุงขอเตือนนะ บางคู่นะโดนจับนะโดนจับเป็นผัวจำเป็นจนเมียจำเป็นโอ้โดนนะระวังนะ แล้วก็ใครที่ท้องเนี่ยเดือนนี้ระวังนะครับ ใครที่ท้องหรือใครที่มีเรื่องมีปัญหาอุปสรรคเนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องลูกลูกระวังให้มาก ในเดือนนี้ใครจะไปทำกิฟทำแก๊ป ทำลูก อยากจะมีบุตรไว้เชยชมมีลูกยากไม่ต้องไปทำหรอกเดือนนี้ เดี๋ยวจะเสียเงินฟรี นะเอาไว้ทำเดือนหน้ากุมภาพันธ์ <laughs> เดือนนี้ไม่ดี เดือนมกราคนเกิดปีวอกนะคนเกิดปีวอกเลือดลมไม่ดี ดูแลสังขารก่อนนะบำรุงร่างกายให้มันดูดีก่อนมีพละกำลัง นะจะเลือดบวกเลือดลบเลือดไม่ดีเลือดลอยเลือดจมไม่รู้ไปปรับสภาพเลือดก่อนนั่งมาที่ โมเลกุลให้ มันดูดีก่อนนะปรับนะ ปรับธาตุก่อน อย่าเพิ่งไป ทำเสียเงิน โอ้โหลุง กำลังจะไปทำเลยเนี่ย เราตั้ง300,000โอ้ยอย่าเพิ่งรอเดือนหน้านัดหมอเดือนหน้า แม่พูดอย่างกระตาเห็นนะลุงหน้าเดือนนี้ไม่ดี ดวงวิญญาณที่จะมาเกิดยังเต็มอยู่ ไม่พร้อม เต็มโควต้า รอเดือนหน้า วอกนะ เดือนมกรานี่ใครอยากจะมีลูกมีเต้า จะไปทำกิฟฉีดฮอร์โมนหรือทำอะไรไม่ต้องไปทำหรอกมันไม่เพิ่มไม่ดูแลร่างกายก่อน ดูแลร่างกายให้ดีนะครับดู บำรุงเลือด บำรุงให้ดีบำรุงร่างกาย แล้วก็ระวังอีกเหมือนกัน ใครที่เคยแท้งลูกมา ไอ้เดือนเนี้ยทำบุญเยอะๆทำบุญให้ลูก ให้บุตร ที่แท้งไปเนี่ยทำให้เขาซะ จะทำผ้าปงผ้าป่า หรือจะไปอยู่วัดถือศีลปฏิบัติธรรมเราก็ไป เดือนนี้ความรักดีคนเกิดปีวอกผัวรักเมียหลงอะนะผัวรักเมียหลงเลยนะยิ่งจะได้ผัวแก่เมียแก่นี่หลงใหญ่เลยอยากได้อะไรโอ้ประเคนหาให้แล้วกลัวมันกลัวเราทิ้งมัน <laughs> มันทิ้งนะระวัง ได้ผัวแก่เมียเฒ่า เฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวปะเลาะเข้านะได้เงินเลย คนเกิดปีวอกนะ ในเดือนนี้คุณต้องปะเลาะผู้เฒ่าผู้แก่ไว้มันไม่ใช่ผัวไม่ใช่เมียเราก็เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายแล้วเราก็ เกาะแข้งเกาะขา นะผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวถูๆไถๆเข้าไปเดี๋ยวก็ได้นะปะเลาะเขา มกรา นี่ใครฟังตอนนี้ยังไม่ถึงมกรานี่ลุงทำวันที่26 ธันวาโอ้มีเวลานะมีเวลาคลอเคลียร์ นะคลอเคลียร์รอเลียเจ้านายปะเลาะดูแลดูไปเถอะโอ้โหสบาย นะไปตัดหญ้าสนามหญ้าให้เจ้านายตัดกิ่งไม้ต้นไม้ทำความสะอาดนู่นนี่นั่นไปเหอะไอ้คนเกิดปีวอก เดี๋ยวหัวหน้าเจ้านายนะ เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาผู้บริหารเขาก็จะเอ็นดูเรา แต่ก็ต้องระวังนะระวังไอ้ลูกน้องคนอื่นระวังคนอื่นด้วยเขาจะหมั่นไส้เอาแต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไร ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่แต่เราก็อย่าทำให้มันดูน่าเกลียดเกินไป สรุปความว่าเดือนนี้คนเกิดปีวอก อย่าใจร้อนครับใจเย็นๆนะดูแลหัวหน้าเจ้านายผู้บริหารดูแลผัวเฒ่าเมียแก่ เดือนนี้นะมีสิทธิ์แต่ถ้าได้เมียเด็กโอ้ถือว่าเป็นกรรมนะ บอกนะครับดวงเดือนนี้ท่านจะมีวิบากกรรมกับเด็กกับลูกน้องบริวาร แล้วก็ระวังแท้งลูกนะระวังให้ดีนะ ส่วนคนที่จะไปทำกิฟทำลูกไม่ต้องเสียเงินไว้รอเดือนหน้ากุมภาค่อยทำ นะเดี๋ยวทำแล้วมันไม่ติดเพราะเดือนนี้เลือดจะไม่ดีอาจจะไม่ดีแล้วก็โควต้าเด็กที่จะมาเกิดมันเต็ม นะโชคดีครับคนเกิดปีวอกอย่าใจร้อนนะข้อควรระวังประจำเดือนมกราคม 2569 พบกันใหม่ครับ เดือนหน้าจากผมลุงชาติผู้เฒ่าเล่าเรื่องหมอดูชาวบ้านครับ